สวัสดีครับ หลังจากที่เราประกอบเครื่องคอมมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มการลง Windows กันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็มาเซตค่าที่ BIOS ก่อนนะครับ เราจะมาที่ Advanced Setup นะครับ แล้วเรามาตั้งค่า boot นะครับ ให้เป็น ซี ดี นะครับ ซี ดี ROM นะครับ นี่คือ ซี ดี ROM นะครับ นี่ตั้งเป็น Hard Disk นะครับ แล้วก็ออกมาเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมาสู่ขั้นตอน Windows ก็จะโหลดลงไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราโหลดหน้า Windows Setup เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาที่หน้าแบ่ง partition นะครับ เราก็จะมาทำการแบ่ง partition กันเลยนะครับ เราจะดูคำอธิบายด้านล่างนะครับ จะมีคำอธิบายอยู่ เราจะกด C เพื่อแบ่ง partition นะครับ แล้ว create partition นะครับ อย่างนี้ผมจะแบ่งเป็นไดเดียวนะครับ แล้วก็จะ enter เพื่อเข้าไปลง Windows นะครับ นี่ผมจะเลือกคลิกนะครับ เพื่อจะทำให้มันเร็วนะครับ แล้วเราก็รอหลังจากที่ format drive เรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้า Setup is Copying File นะครับ แล้วเราก็รอสักพัก แล้วเครื่องก็จะทำการ restart นะครับครับ หลังจากที่ Copy ไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เครื่องก็จะทำการ restart แล้วก็ขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ รอสักครู่นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับ พอสักพักเราก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ แล้วก็ Windows ก็จะทำการ install ลงในเครื่องนะครับ เวลาก็ประมาณ สามสิบเก้า นาทีนะครับ ดูที่ หน้าจอได้นะครับ ครับ หลังจากที่เรารอกันมาสักพักแล้วนะครับ เราก็จะมาหน้าติดตั้งภาษานะครับ เราก็จะไปที่ Custom นะครับ แล้วมาที่แท็บ Language นะครับ เพื่อติดตั้งภาษานะครับ เราจะเลือกหัวข้อทั้งสองหัวข้อเลยนะครับ ติ๊กลงไป แล้วกด Apply เลยนะครับ แล้วเราก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากที่ติดตั้งภาษาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาตั้งค่า ภาษาให้กับเครื่องนะครับ เราจะไปที่แท็บ Regional Option นะครับ เราต้องมาเซตค่าเป็นไทยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ให้เป็น Thailand นะ แล้วก็มาที่แท็บ Advanced นะครับ ก็ตั้งเป็นไทยเหมือนกันนะครับ ครับ แล้วเราก็โอเคเลยนะ แล้วก็มาที่ next เลยนะครับ อันนี้ก็ตั้งชื่อ นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ตามใจเรานะครับ แล้วก็ next ไปนะครับ next เลยนะครับ next เลยนะครับ แล้วเราก็รอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ครับ พอรออีกสักพักก็จะเข้ามาที่หน้าตั้งค่า work group นะครับ เราก็จะตั้งค่าตั้งชื่อนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่คำว่า work group นะครับ แล้วก็ next ไปเลยนะครับ แล้วเราก็รอนะครับ หลังจากที่ลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องก็จะทำการ restart แล้วก็จะมาที่หน้า Display Setting นะครับ เราก็จะคลิกที่ปุ่มโอเคเลยนะครับ แล้วก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะมาที่หน้าตั้งค่านะครับ เกี่ยวกับ Windows นะครับ เราก็มาที่ Next นะครับ แล้วก็ ติ๊กที่ not right now นะครับ แล้วก็ next ครับ อันนี้ก็ skip เลยนะครับ นี่ติ๊กที่ no นะครับ แล้วก็มาที่ next เลยครับ นี่ก็เป็นการตั้งชื่อเครื่องนะครับ ในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่า คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วก็ finish เลยนะครับ แล้วเราก็รอ อีกสักพักเพื่อที่จะให้ Windows รันเข้าหน้า Desktop นะครับ เครื่องก็จะเริ่มโหลด หน้า นี้นะครับ หน้า Windows นะครับ
ครับหลังจากที่ Windows เข้าสู่การ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่าบนหน้า Desktop นะครับไม่มีไอคอนใดๆนอกจากไอคอน Recycle Bin นะครับ เราก็จะทำการติดตั้งไอคอน สามไอคอนนะครับก็คือ My Computer My Document และ My Network นะครับ สาม ตัวนะครับ ก็เข้าไปที่ คลิกขวานะครับ ก็มาที่ Property เลือกที่ แท็บ Desktop นะครับ ก็เลือกที่ Custom นะครับ Desktop ก็จะ ติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ กดคลิกลงไป นะครับ ที่ช่องว่าง กดโอเคนะครับ โอเคอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะได้ไอคอนสามไอคอนขึ้นมานะครับ My Document My Computer และ My Network นะครับ ครับหลังจากที่เรา ตั้งค่าให้ไอคอนโชว์ บนหน้าเดสก์ท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าสู่การติดตั้ง หรือตั้งค่านะครับ เวลา ให้เป็นของบ้านเรานะครับ ก็มาที่เมนู Start นะครับ ก็ไปที่ Control Panel นะครับ เลือกที่ Date Time นะครับ คลิกที่ Date and Time นะครับ Time Zone นะครับ แท็บ Time Zone เลือกที่ จี เอ็ม ที นะครับ บวกเจ็ดนะครับ บางกอก ฮานอย จาการ์ตานะครับ ก็จะเข้าสู่โซนของบ้านเราแล้วนะครับ คลิกที่ปุ่มโอเคครับ ก็เป็นการ ตั้งค่า นะครับ ของเวลาเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากที่เราทำการ ติดตั้ง Windows นะครับ เสร็จเรียบร้อย ครับ หลังจากที่เราได้ทำการประกอบ ติดตั้งระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กพี และการตั้งค่าต่างๆ ของระบบปฏิบัติการ Windows XP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทางคณะผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สื่อการสอนนี้ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ ทางคณะผู้จัดทำขอขอบพระคุณ สวัสดีครับ